ออกเลย
พูดดีๆไม่ต้องโวยวาย
เอาถ่ายทำไมครับ
จะโวยวายทำไม
หลานเจ้าของร้านถ่ายทำไมถ่ายเลย
เออจะโวยวายทำไม
ไม่ได้โวยวายคุณแซงคิวอะ
จะไปรู้แล้วไงก็คิดว่าให้จอดเอง
คุณแซงคิวเชิญออกเลยไม่รับลูกค้านี่ไม่รับ
อะไรวะน่ะ
ลงโซเชียลเลยได้เลยไม่ต้องกลัวไม่กลัวอยู่แล้ว
โวยวายทำไมไม่เข้าใจเลย
เชิญครับเชิญเลยเชิญออกเลยครับ
ออกอยู่แล้ว
อ่ะออกเลยออกเลย คุณออกเลย
ออกอยู่แล้ว
ไม่แต่พูดดีๆก็ได
อ้าวคุณจอดแซงคิวออกเลยออก
้
โอ้โห
เลย
โวยวายเลยขนาดนี้เนี่ย
ไม่สงบสติอารมณ์หน่อย
อ่ะออกเลยครับออกเลย ออกเลยถ่ายคลิปด้วยถ่ายคลิปด้วยออกเลยออกเลย ออกเลย ออกเลยครับออกเลย ออกเลยออกเลย ออกเลย
คุณไม่ฟังคำอธิบายแล้วบอกเราไม่ได้แซงคิวเราคิดว่า
ออกเลยออกไปเลยออกไปเลยออกไป
ไม่เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
คุณเป็นอะไรมากไหมเนี่ย
ออก
ไป
อะไรเนี่ย
ออกเลยครับออกเลย ออกเลย
เป็นอะไรเนี่ย
มึงออกไปเลย
เป็นอะไร
มึงออกไปกูหลานเจ้าของร้านมึงออกไป
เป็นอะไรไม่เข้าใจ
มันถ่ายคลิปเนี่ยจะเล่นหนูเนี่ยป้า
จะเล่นอะไรแต่เรา
มึงออกไป
เรื่องอะไรเหรอ
ไม่เข้าใจเขาตะโกนด่าเราทำไม
ก็คุณแซงคิวทำไม
ไม่ใช่เขาบอกให้ออกเขาไม่ให้แซงคิว
เราไม่ทีแรกหนูไม่รู้
หนูไม่รู้
โอเคนะเดี๋ยวขอบัตรคืน
หนู
หนูก็คิดว่าหนูจะต้องวนหาที่จอดเอง
บัตรคืน
ป้าหนูมาจากกรุงเทพหนูไม่ใช่คนแถวนี้ค่ะ
มีอะไรเลย
อ่ะเชิญเลยครับออกเลย
แต่มาตะโกนด่ากันอย่างนี้
ออกเลยรถติดยาวเลยออกเลย
แล้วมันติด
ออกเลยครับ
ไปเลย
ออกเลย
เชิญค่ะ
โอ้ไป
เชิญเลยครับ
รถมันติด
ก็ไม่มีที่จอดไม่ใช่เหรอ
ถ้าไม่ได้ที่หลังที่หลังได้พวกเพื่อนผมมีปืนเยอะถอยเลยออกเลย
โอ้ย โอ้ยคุยกัน
ออกไปเลยออกเลย
รีบหน่อยค่ะรถมันติด
ออกเลยครับออก
ข้างหลังเต็มเลย
ไป
เลย ออกเลยเดี๋ยวผมจะจำทะเบียนไว้ออกเลย
เป็นอะไรเนี่ย
6986ออกเลยเปิด
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
นครสวรรค์ที่จอดรถตรงไฟรี่แลนด์
ก็ไม่มีใครได้จอดอยู่แล้วเนี่ย
เขาเป็นหลานของแฟรี่แลนด์น่ะเหรอ
ไม่มีใครได้จอดอยู่แล้วเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
หลานเจ้าของอะไรคืออะไรไม่เข้าใจงง
ขายแล้วของที่จอดเรือ
อันธพาลมากเลยอ่ะ
ก็ไม่มีใครได้จอดอยู่แล้วนี่
อะไรของแกวะ
เออ น่ะก็ไม่ได้จอดอยู่แล้ว
อะไรของมันน่ะ
นอนตะโกนด่าเว้ยเว้ย มันบ้าปะเนี่ย
เป็นอะไรอ่ะ นี่คือตรงนี้นะเนี่ย